วันนี้วันที่ยี่สิบครับ ชัยภูมิสี่มือมือนี้มือสุดท้ายมือที่สี่ของชัยภูมิครับ บ้านยาลังกาอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ บรรยากาศหลังฮ้านเฮาเตรียมความพร้อมเรียบร้อยเบิดแล้วครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่เล่นบ่ไกลเมื่อคืนเล่นอยู่ เอียงก่อน นครสวรรค์
ก่อนสวรรค์พรุ่งนี้เราจะพักเบรกหนึ่งวัน
พรุ่งนี้พักหนึ่งวันนะครับพักกันดีใจหาวดองดอง ศิลปิน เพราะว่าสิได้เศร้าเมียเพราะว่าออกงานลากยาวเลยที่พี่น้องมาหันลากยาวมาตั้งแต่เปิดวงเลยนะครับ ว่าแต่เด็ดเด็ดพัก บรรยากาศเต็นท์บรรยากาศแบบเป็นสัดเป็นส่วนนี่ สัดเป็นส่วน
เราปรับการเต็นท์กางเต็นท์ใหม่ไม่ให้มีทางเข้าเลยทีเนี้ยเพราะว่าเมื่อคืนนี่มีเหตุการณ์เป็นจังไดกับเมื่อคืนนี่
แม่ บ่ให้มีทางเขา มีเหตุการณ์อันเมื่อคืนพี่น้อง อันขโมย ขี่ขโมยมา เวลาศิลปินขึ้นฮ้านขึ้นหยังสิเขาก็บ่อยู่นำเต็นท์นำหยังสิก็มาปล้นมาลักของอันตรายพี่น้องครับหลังเวทีเดี๋ยวนี้อันตรายเด้อ
จะเป็น
กะ ให้เฝ้าระวัง
โชคดีเนาะเมื่อคืนนี่เขาบ่บ่มีมีคนไปเห็น
แมน ไว้โตไว้โตท่านเมื่อคืนเขาไว้ไว้โตก่อน บรรยากาศกลางเต็นท์กับปรับใหม่ให้ให้นั่งแบบให้มันเป็นแบบโล่งแบบนี้แหละให้
ให้ให้มันเห็นโจ่งแจ้ง
เออให้มันนั่นโจ่งแจ้งมันเถาะ เป็นสัดเป็นส่วนเวลาผู้นั้นผู้นี้ มาอันจังใดมันก็สิเห็นนะ
เราจะกางแบบไม่ให้มีทางเข้าเลย อย่างหน่อยสิได้ซอยกันเป็นหูเป็นตาเนาะ
เป็นหูเป็นตา
วันที่ยี่สิบสองเราจะไปเจอกันวันที่ยี่สิบสองมีไลฟ์สด
เอายิ้มสองไลฟ์สด อยู่ที่
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้ไปหาพี่น้องศรีสะเกษครับยิ้มสองงานแรก
งานแรกของจังหวัดศรีสะเกษ
งานแรกของศรีสะเกษพี่น้องครับไปกำลังใจเด้อสั้นเราไปถึงศิลป์ อุ้ยนักดนตรีใส่เหลืองอุ้ยหุยมานี่วันวันหยัง
เออเอาไปจังใดคืนคือว่านักดนตรีมาเบิ่งสั้นเรานักดนตรีใส่สีเสือบ่คือกันจักเทื่อว่าซั่น
วันจันทร์ คือมีให้แล้วเจ็ดตัว
อ่า
สีสีละวัน สีมือ
หมายถึงว่าใส่ตามสี
สีแมนใส่ตามสีมือนี่วันจันทร์กับใส่สีเหลือง เออใส่สีเหลืองมืออื่นพักเบรกแมนว่าอังคาร วันพุธกับใส่สีอย่างวันพุธ
สีเขียว
สีเขียวคือมีทุกสีเพราะว่าเฮาเฮ็ด ให้เรียบร้อยแล้วกับนักดนตรี
หัวหน้าซื้อไว้ให้ครบครบเจ็ดสี
ใช่ครบเจ็ดสีเลยใส่เจ็ดสีขากันแต่ละมือ
เพื่อความสวยงามเนาะเพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงามมองมากกับสิเอ้ยนักดนตรีซ่านเหล่าอย่างประมาณนี้พี่น้องครับ ระบบของเฮากะลงโตแล้วล่ะพี่น้องลงโตแล้วกะ คอยแก้
ปรับ
คอยปรับแก้หน้างานแต่ละงาน คอยปรับแก้หน้างานแต่ละงานไปแต่ละงาน
มันขึ้นอยู่กับสถานที่และก็สถานการณ์แต่ละวันด้วยเนาะ
มัน มันบ่สามารถแบบว่าบอกไปได้ว่ามื้อนี้สิเจอหยังแน่มื้อนี้สิถึงหยังแน่สิพี่น้อง ก็คอยปรับเปลี่ยนแก้ไขไปตามวันนะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังไม่มี อะไรที่
วันนี้ถือว่าสถานที่โอเค
เอ่อผิดพลาด สถานที่ก็โอเค
วันที่ยี่สิบสองมีไลฟ์สดเด้อพี่น้องแฟนคลับเฮา
ไลฟ์สดพี่น้องสนับสนุนได้แม่นบ่
แมนสนับสนุนตามกำลังใจ
สนับสนุนได้นะครับที่เพจซานเล้าออนไลน์ตามกำลังใจพี่น้องครับ บ่ว่าเอาราคาแล้วแต่พี่น้องสิมอบมาให้เด้อถือว่าเป็นกำลังใจทีมงานตะกอง
อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเอาคือว่าสิมีล่ำเรื่องใหม่สิได้ล่ำบ่หรือจังใด
เอาอันมืออื่นว่าสิอันมืออื่นว่างพอดีก็เลยว่าสินัดศิลปินเขาบ้านพักอันเด็กๆจังน้อยก็สิซ้อมลำลำเรื่องใหม่
ถ้าซ้อมโอเค
พระรถเมรีถ้าซ้อมโอเคก็สิเล่นเลย
สิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเลย
แม่นไล่สดมือไล่สดเลยยิ้มสอง
เอาคันซ้อมบ่โอเคเดี๋ยว
คันบ่โอเคก็เบรกไว้ก่อน
<laughs>
แต่ว่ายิ้มหานี่เพิ่นเพิ่นจองแล้วก็คือ
เพิ่นขอไปแล้ว
จังได๋ต้องลำพระรถเมรีก็คือบ้าน
อ่าน้องเมือดแอ้
บ้าน น้องเมิดแอ
ก้อนสวรรค์
เพราะว่ามื้อคืนเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นไปเบิ่งเลือดนี่ละคุดแล้วอีแม่เบิ่งแล้วมื้ออันบ้านน้องเมิดแอบ้านแม่เอาอันพระรถเด้อละว่าซั่น
อืมจะกราบตามมาให้กำลังใจเลย
ยิ้มหาจองไปแล้ว แม่นนะครับมื้อนี้ก็มาอีกเด้
มี ผมมือนี้กสินนำมาอีก
มื้อนี้ มื้อนี้ก็สินำมาอีกพี่น้องครับพรบ่ไกลกันพี่น้องชัยภูมิเบิ่งจนตาจืดเล่นเถาะซ่านเรา
จากงานเมื่อคืนมามือนี้ยี่สิบกว่าโล
บ่ไกลบ่ไกลพี่น้องก็นำมาเด้อ อื่นกันบัวมือตั้งแบบตั้งเมื่อคืน
วันนี้ ชมฟรี
ชมฟรีครับไม่เสียบัตรนะครับชมฟรี นะครับสอดแจงจังปางน้ำกันนะครับขึ้น โอเคครับพี่น้องครับ เจอกันวันที่ยี่สิบสองขุขันธ์ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษพี่น้องทั้งหน้าจอออนไลน์นำ
ออนไลน์เตรียมเตรียมตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะโพสต์เนาะเราจะโพสต์แจ้ง
ครับ แล้วโพสให้อันโพสแจ้งให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ